เพราะฉะนั้นข้าพระองค์รักพระบัญญัติของพระองค์ยิ่งกว่าทองคำยิ่งกว่าทองบริสุทธิ์ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม นะคะ สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้มาจากหนังสือสร้างชีวิตสมรสของท่าน ซึ่งเขียนโดยอาจารย์นายแพทย์วรุณ เลาหะประสิทธิ์ ซึ่งหัวข้อที่เราจะแบ่งปันในวันนี้นะคะ คือ บ้านที่สร้างโดยพระวิญญาณ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ บ้านที่สร้างจะสามารถทนต่อมรสุมชีวิตได้ โดยพระหัตถ์ของพระเจ้า พระเยซูนะคะ ทรงกล่าวว่าเป็นการดีที่พระองค์ทรงกลับไปหาพระบิดา เพราะพระองค์ทรงส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้ซึ่งเป็นผู้ช่วย ผู้ปลอบประโลม และเป็นภาคที่สามของพระเจ้า มาช่วยนำทางเรา ทั้งสำแดงให้เราเห็นหนทาง และให้ฤทธิเดชในการเป็นผู้แทนของพระเจ้าในโลกนี้ การสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสองคนที่เป็นสามีภรรยานั้นนะคะ เป็นสิ่งที่คนทั้งสองต้องยินยอมต่อพระวิญญาณ และอนุญาตให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาช่วยในทุกด้านของชีวิตแต่งงาน ในพระธรรมกาลาเทียบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบหกได้กล่าวไว้ว่า ฝ่ายผลของพระวิญญาณนั้นคือความรัก ความปลาบปลื้มใจ สันติสุข ความอดกลั้นใจ ความปราณี ความดี ความเชื่อ ความสุภาพอ่อนน้อม การรู้จักบังคับตน เรื่องอย่างนี้ไม่มีพระราชบัญญัติห้ามไว้เลย ผู้ที่เป็นของพระคริสต์ได้เอาเนื้อหนังกับความอยากและราคะตัณหาของเนื้อหนังตรึงไว้ที่กางเขนเสียแล้ว ถ้าเรามีชีวิตอยู่โดยพระวิญญาณ ก็จงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณด้วย เราอย่าถือตัว อย่ายั่วโทสะ และอย่าอิจฉาริษยากันเลย ในพระธรรมฮีบรูบทที่สามข้อที่สี่กล่าวว่า ด้วยว่าทุกครอบครัวต้องมีต้นตระกูล แต่ว่าต้นเหตุของสรรพสิ่งทั้งปวงคือพระเจ้า หากเราต้องการสร้างบ้านตามแบบของพระเจ้านะคะ บ้านที่เต็มไปด้วยคุณลักษณะของพระเจ้า ความดีงาม ความซื่อสัตย์ ความรัก เป็นต้นนะคะ คุณต้องสร้างด้วยฤทธิเดชที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้ หากสร้างด้วยกำลังของมนุษย์ จะไม่สามารถไปถึงบรรทัดฐานความชอบธรรมของพระเจ้าได้เลย สามีภรรยานะคะ ควรเติมเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ และรับผิดชอบหน้าที่ตามพระคัมภีร์ ดังนั้นนะคะ บ้านที่สร้างตามแบบของพระเจ้านั้น สามีภรรยาจำเป็นต้องยินยอมต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ในทุกๆด้านนะคะ คุณผู้ฟังที่รักคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ ช่วงเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอขอบพระคุณพระองค์ที่สอนให้ภรรยานั้นยินยอมต่อสามี เพื่อที่จะให้บ้านของลูกนั้นจะเป็นบ้านที่สร้างโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ อธิษฐานร่วมกันในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ อาเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังรายการในวันนี้ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับทุกท่าน สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ